สวัสดีครับเพื่อนๆมาพบมาเจอกันอีกแล้วนะครับ วันนี้เราจะ มาสอน การตัดต่อใน KineMaster เหมือนเดิมนะครับ เพื่อนๆครับ เพื่อนๆเคยสงสัยไหมครับว่าไอ้ปุ่มมันมีอยู่ปุ่มหนึ่งอะ เนี่ยครับเพื่อนๆมีปุ่มเนี้ยเนี่ยเนี่ยเนี่ยปุ่มเนี้ยครับ มันคือตัวอะไรนะครับ ใช้งานแบบไหน ก็ลองมาดูกันนะครับวันนี้ผมจะสอนปุ่มนี้กันนะครับ เดี๋ยวนะครับเพื่อนๆ แป๊บแป๊บหนึ่งเนาะ แป๊บหนึ่งโอเค อ่ะเรามาสอนเรามาดูวิธีการใช้ปุ่มนี้กันเนาะ เพลง อ่าปุ่มนี้นะครับอ่าคือจะใช้สำหรับเพลงประกอบของเรานะครับนี่ครับเพลงประกอบของเราเพลงประกอบในคลิปนะครับ คลิปอะตัวบนแต่ไอตัวนี้เป็นเพลงประกอบเพลงประกอบครับ เพื่อนคอย สังเกตดูนะครับนี่ผมจิ้มไปแล้ว แล้วผมก็มาจิ้มตัวนี้ปั้งเข้าไปนี่ครับเพื่อนๆมันเกิดเป็นไอตัว เนี่ยเส้นเสียงเนี่ยครับเส้นเสียงทำให้แบบ เราจะเอาเสียง ดังหรือว่าเสียงค่อยลงตามที่ในคลิปของเราก็ได้นะครับ เนี่ยธรรมดาแล้วมันจะดังเสมอแต่ไอตัวนี้มันสำหรับ mark mark ให้มันลดลงมาแล้วก็ mark ให้มันขึ้นกลับไปอย่างเดิมนะครับ เรามาดูกันนะครับนี่อ่ะเราลองผม play ดูก่อนเนาะ ติ๊กถูกไปก่อนอ่ะ play ดู อ่าเห็นไหมเพื่อนได้ยินเสียงไหม ว่ามัน ขึ้นลงตามที่เรา mark ไว้เลยเนี่ยครับเนี่ยเนี่ยเราสามารถจะจะให้มันขึ้นหรือมันลงหรือก่อนจะจบเพลงเราก็เบาเสียงลงได้นะครับเพื่อนๆเนี่ยเนี่ย เราจะทำตรงไหนให้ดังหรือค่อยก็อยู่ที่เราเลยนะครับ ผมจะมา แนะนำวิธีการใช้กันนะครับ เนี่ยสมมติว่าเราลากเส้นแดงมาตรงนี้เราต้องการจะ ข้างหน้านี้จะต้องลดเราก็ ติ๊กถูกตรงนี้ก่อนนะครับสร้างจุดก่อน ตึงเข้าไปนี่ครับพี่น้องตรงนี้มีจุดแล้วครับแดงๆนี่เป็นจุดละ ทีนี้เราจะลดเสียงละ เราก็ขยับมานี่หน่อยสมมติเราจะลดประมาณนี้ เราจะลดอยู่ แล้วก็ติ๊กถูกอีกทีครับแล้วก็ลดเสียงนี่ลงครับ เนี่ยลดลงมาเรื่อยๆนะครับจนศูนย์เลยได้ เอาที่เราพอใจนะครับเพื่อนๆเอาที่เราพอใจ พอมาถึงตรงนี้อีกหน่อยเราอยากจะให้มันขึ้นเลย เพื่อนๆก็ mark ที่จุดเลขบวกนะครับแล้วก็ดึงขึ้นไปเลยครับให้มันขึ้นเลย ขึ้นได้สูงสุดถึงสองร้อยนะเพื่อนๆนะ เนี่ยถึงสองร้อยดังสุดแหละ นะนี่ร้อยหนึ่ง สมมติว่าตรงนี้เราพากไปเรื่อยๆแต่แต่ตรงหน้านี้เราจะลดเสียงลงเราก็ mark นี่ครับกดบวกแล้วก็ แล้วก็ขยับไปอีกหน่อยแล้วจะให้มันลงเลยแล้วก็ mark ต่อแล้วก็ดึงลูดลงมาเลยครับนี่ครับมันก็จะลง เสียงมันก็จะขึ้นลงตามที่เรา mark ไว้นะครับนี่ ท่านสังเกตเห็นไหมเนี่ยมันจะวิ่งตามนี่เลยเสียงจะระดับของมันนะ นี่ครับนี่นี่นี่ แล้วแต่เรานะแล้วแต่เราเราจะ mark ตรงไหนก็ได้ครับเพื่อนก็ไปดัดแปลงเอา เพลงก็จะเสียง เบาเสียงค่อยตามที่เรา mark เลยนะครับ ฟังดูนะเพื่อนนะลองติ๊กถูกไปก่อนตึ้ง play ดูครับ เห็นไหมครับเพื่อนๆมันจะขึ้นขึ้นลงลงตามที่เรา ตามที่เรา ตั้งไว้เลยครับนี่ มันจะต่ำๆสูงๆแล้วแต่เรา แต่ถ้าเพื่อนๆไม่พอใจเพื่อนจะอยากจะลบมันก็จะมีปุ่มให้เราลบนะครับเพื่อนๆเนี่ยเลขลบนี่แหละเนี่ยพอถึงจุดมาปุ๊บมันจะมีไอ้ตัวลบนี่ขึ้นเลยครับเนี่ยพอขึ้นปุ๊บเราก็กดไปตรงนั้นมันก็จะลบ เนี่ย มันจะลบในจุดที่เรา mark ออก เนี่ยตรงนี้เราอยากจะลบใช่ไหมเราก็ดึงเส้นแดงมาตรงปั๊บตัวนี้มันก็ลบมันก็ หายไปเลยครับเนี่ยมันก็ขึ้นมาอย่างเก่า อืม เพื่อนงงไหมครับ เนี่ยครับประมาณนี้แหละเนี่ย เราอยากลบก็ได้เราอยากเพิ่มก็ได้นะครับอ่านี่ลบนี่มันก็เด้งขึ้นมาเหมือนเดิม แต่ถ้าเราอยากไปเพิ่มตรงไหนเราก็เอาเส้นแดงไปตรงนะไปตรงเสร็จแล้วก็กดบวกติ๊กถูกมันก็สร้าง สร้างจุด mark ลงมาเราก็ดึง ลูดลงมาครับนี่ เนี่ยครับดึงขึ้นก็ได้ดึงลงก็ได้นะครับเพื่อนๆ เนี่ย หวังว่าคงเข้าใจนะครับ คลิปนี้ก็ อธิบาย ได้ประมาณนี้นะครับแต่ถ้าเพื่อนยังสงสัยอะไรก็เม้นมาบอกได้นะครับ เพราะผมก็ สอนไปเท่าที่ผมเคยทำเนาะ สอนเท่าที่เคยทำมาก็ประมาณนี้ คลิปนี้ก็ขอจบคลิปไปแค่นี้ก่อนนะครับเพื่อนๆเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าเนาะฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ด้วยนะครับสวัสดีครับ